สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับพี่น้อง FC ทุกท่านเข้าสู่ช่องรัตมณี channel ค่ะ ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้แอดพาท่านผู้ชมมาที่ วัดนะคะ หาหลวงปู่เดือนเด้อค่ะ แต่ว่าชื่อวัดแอดกับบ่ท่านได้เอ่ยดอกนะคะ พาพี่น้อง FC มาตามต่อแนวทางตัวเลข งวดวันที่ 16 ธันวาคม 2564 นี่นะคะ ซึ่งงวดที่แล้วนะคะ เลขหลวงปู่เดือนบ่เข่าเด้อค่ะ แต่ว่างวดก่อนๆไปนั่นเข่าอยู่นะคะบัดนี้งวดนี้งวดวันที่ 16 ธันวาคม จะเป็นเลขตัวใดนั่น พี่น้อง FC ก็มาเข้าไปเบิ้งไปฟังนำกันนะคะ เข้ามาแล้วก็ฝากพี่น้อง FC กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิได้บ่พลาดตัวเลขเด็ดๆข่าวสารดีๆ จากทางช่องรัตมณี channel ค่ะ ไปค่ะบาทนี้ท่านผู้ชมตามแอดมาค่ะ
โยก็ไม่ผู้เดียว
เที่ยวไปหาเล่าเรื่อย
มากับคนเรื่องกันถือกันได้ไหนเนาะ มันแต่ยกเป็นท่ายก นอนอยู่
เอากราบนมัสการค่ะปู่
กราบนมัสการค่ะ
ครับ
เห็นไปเอา
ซึ่งสองสามงวดผ่านนั่นก็เข้าทุกงวดแม่นบ่ปู่
เขามายืนแล้ว
มีงวดว่าหันเป็นจั่งใดกับปู่
ว่าว่างหันมันเป็น
มันหลุดบ่
157ก็บ่เข้า
ก็มีเข้ามีหลุดเป็นของธรรมดาเนาะ
มันบ่เข้าแต่ว่าหมู่ผันได้อยู่
ที่
อืม
พอซุ่มได้นี่เขาเจ้าวางที่เขาเจ้ามาหาที่ซุ่มได้
ค่ะ
ครับ
ปูให้157ก็ซื้อ58แล้วว่าซั่นนี่
แน่
เสียดแต้มหนึง
ได้ผู้ละหมื่นสองหมื่นพุ่นเด้อ
ที่
มีผู้ได้อยู่ดิ เคย
57 75 58 85ก็เป็นเงินเท่านั้นตัวที่
เขาเจ้าได้อยู่ตัว
ผู้คนดวงดีเนาะ
นี่ล่ะคนดวงดีมันสิเป็นจังซี่ล่ะ
บ้านนั้นน้องหงน้ำทิมมาเลยหมู่ทั้งผุนทั้งน้าย่อมก็ได้ดิ
ครับ
ผู้ละหมื่นสองหมื่นนี่ดิ ให้อยู่ดิ
มันได้ผู้มีผู้โชคดีอยู่ตัวละเนาะ
นี่แม่
พระเจ้าปองก็เฮา
เจ้าได้อยู่แล้วมันบ่เข้าวัน
พระเจ้าป้อง
ต้มหนึ่งก็มีแตะปึกเอาตรงโพด
วันนี้ก็จะที่เป็นยังไง
จังซี่แหล้วจังพวกผมนี่แหละ
วันนี้ก็ได้ ว่าได้เลย
57 57 58เนาะ5115ก็เท่านั้นหนึ่งตัวน่ะ
คนมันดังคักนี่เด็กว่า
ครับ
อันมันเขาเจ้าเปิดนี่เจ้ามือนอนอยู่นี่เนาะ กดทักหาหนึ่งหนึ่งหาไว้ว่าขายกันขายแล้วเมื่อคืนกันมัดน้ำมัน
1771ก็คืนแม่นบ่ครับ
คืนเบิด
งวดนี้คือสิบ่มีผู้คืนดอกตี้งวดนี้เลขบ่ดัง
เลขว่าเขาใครดอก
นั่นก็
คือว่าคือหมูไปไหนล่ะพี่ ไปเอาเบิ่งกันนะเพิ่นที่ ให้คือกันว่าไปเพิ่นก็ว่าอยู่สันเพี้ยนน้ำผมคนไหนหลวงพ่อ อันนี้ซุ่มน้องลูกๆแล้ว เจ้าอยู่นี่ล่ะสิเอารถมาหับดอกก็เลยอยู่ เนาะ
อืม
เอาเลขแล้วไปเอาเลขถึงแต่คนบ่มีผู้ใดว่านนี่
อืม
ถ้าคู่เหลี่ยมมาเพิ่นที่มาจังซั่นจังซี่แล้วเพิ่นคนหลวงพ่อว่าซั่นน้องกัน เอาเบิ่งก็เบิ่งตัวว่าซั่น เราก็อยากให้สันเพนนำให้สันเพนอยู่น้ำเพิ่นก็เลยเบิ่งแล้วเมียย่ำไหนก็ได้ตัวเลยพะนะเว้ากัน
ครับ
ก็เรามันถือกันดี เรามีหยังสิเว้าหยังก็ว่ามา
เว้าหยังไง
อยาก
อ๋อก็นี่แล้วปูได้ตัวใดปูไปได้มา
ไปได้เมื่อวานนี่บ่
ค่ะ
ได้เมื่อวานนี่คือว่าได้นี่751
ปูไปได้มาจากไหนค่ะ
อืม
เราก็ไปขอเอาคือกัน
ไป
นะ
ไป
อ๋อ
ขอ
ขอแม่นบ่
ปูไปขอน้ำพุ่มแม่นบ่ค่ะ
ขอพุ่มตัวเคยถือลำเล่านี่ก็ทิมบ่ได้ เพราะมองนี่มันเคย751
แต่บ่แม่นเลขนิมิตฝันเนาะค่ะปู
บ่
เป็นเลขขอพุ่ม
ขอเพิ่นโดยตรงนี่
งวดที่ผ่านมาบัดได้715
715
เอาบ่หนีตีให้เอาอยู่ตีเอาอยู่เด้อบาดนี้
อืม
751ที่เห็นน่ะ
ปู
เม็ดเดียวบ่ปู
เม็ดเดียวเลขสามตัว
ข้อนี้ อืมจัง
เป็นไงยังชี้ได้ไหนนี่ขอเล่าของสันนี่บอกเล่าของสันนี่
ตัดเลนอยู่ในนี่ละเนาะปู
บอกเล่าของสันบอกว่า
75
แต่ปูเพิ่นปองปูเพิ่นสลาด
51 71นี่แล้ว
เพิ่นก็สิไปขยายเอง
เราก็เลยว่านี้ มันสีมันเลขล่างเนอะอันนี้
ตัวใดปู
443เห็นคัก
ล่างบ่ค่ะปู
โอ้ย
งาม
มันก็สิบ่แม่นซะบ่
งามพิเศษเลย
เอา43นำแหน่
43นะ 43 43ย่านคิดว่าสิเป็นเลขล่าง
ล่างเนาะปู
เพราะว่าปูเห็นสองโต
เพราะว่ามันเห็นงามนี่
ล่าง
แต่ว่า 43เห็นงาม10 เสียงก็เห็น43ก็ถือว่านั่น
4 3
อืม
มันใจ43เท่ากับเอาตัว นี่เห็นมาสั่นล่ะ43นี่โอ้43นี่ขึ้นมากกว่าหมู่ให้เห็น
เห็นสองตัวเด็ดดิ
สองตัวงาม
ก็เลยคิดว่าสิเป็นสองตัวล่าง
ชีวิตนั่นตัวมันเห็นงามสั่นนี่
เพิ่นก็ให้สามตัว
สามตัวได้ยังสั่นสามตัวนี่ซุ่มไปน้ำกันนี่ว่าโอ้ยคืองามเลยโอ้เห็นครับนี่เนาะของอันนั้นเนาะผมก็บ่เจอเนาะ
ค่ะ
เห็นงามอยู่ขันเพิ่นสิให้ ก็ขอเพิ่นก็ว่าว่าอย่างไรคือว่าญาเอ้ย อย่าให้ขึ้นให้ลง ลูกพระนี่ ก็ใสญานี่หูว่าแก้มตาว่าใสคือญานี่ว่าซั่นก็ว่าให้เบิดเอาบางไม้ไปถวายพร้อมเนี่ยว่า
อืม
คือสัญญากับเราว่าถ้าเลขถือ ก็จะเอาบางไม้มาถวาย ญา ก็เฮ็ดตามทางนี้
ครับ
ตามเทพกับผู้ ว่าได้ยากมีบ้านหนองย่างว่ามาซอยอยู่หมู่บ้าน โอ้บ้านนายม ผู้สิไปไสสิไป ถวายพุ่นเนี่ยเขามาแต่กวนว่าเลขออก เอาซอย500ซอย500ก็ไปซื้อบางไม้แค่เงินคอยก็ซื้อได้กันสิประมาณพัน
ครับ
ค่ะ
ซื้อนะอยู่นะกินซื้อเนี่ยก็ประมาณ 140 บาท
ค่ะ
แนวอื่นแน่สิเบิดพันกว่าบาทนี่นะ เขาเจ้าก็มาซอยบอกแล้วเขาเจ้ารู้จักว่าสิไป ปรุงแต่ว่าย่านี่คันปรุงแล้วแล้ว คิดว่าสิได้เลยเว้ากับเราว่า บาทนี้ลูกข้ามาปรุงย่าแล้วให้มันเข้าเพื่อย่าย่ายขึ้นอย่าให้ลง โอ้ยเว้าไปมีแต่แนวดีๆมันก็ขึ้นมาโอ้ใส่ของต้องซุ่มไปน้ำหัวหัวกากเลยว่า เพิ่นสิให้เฮาอีหลีบ่บาดนี้เพิ่นเอาก็ให้ <laughs> รูปนั้นว่าโอ้เป็นเนาะ เพิ่นสิให้เฮาอีหลีเอาอย่าเว้าจั่งซั้นว่าซั่นเนาะ เราก็ให้ตัวซั่นเราบ่ให้สิเห็นบ่ว่าซั่น
โอ้เปิดหูเปิดตาให้เห็น ชัดเจนเลย
เห็นทุกคน
เห็นตัวเดียวกัน
เดี๋ยว
แต่เฮ็ดเอาอยู่หมองใดล่ะปู่
คัน เอาก็มองสบายมากไม่เด้ เอาอยู่หันมาโดนแล้วดิ
มองถวายมากไม่
บ่ได้ของข่อยอีหลี
เอากาบ่นี่ก็ได้แ
อืม
จ้ะ
ต่ปูเพิ่นนั่นว่าที่ได้มาก็คืออยู่ไปขอได้มาแต่ตรงนั้นเนาะค่ะ
เอาแต่ตรงนั้น
นะบ่บอกมองก็ได้ดอก
ค่ะ
แต่ว่าปูบันใจ
มั่นใจอยู่
ตัวใดบาทนี่ปู
เพราะเพื่อนนี่มั่นใจนี่ เลขล่างนี่ก็มั่นใจอยู่
43นี่เนาะ
ที่สามนี่มั่นใจเด้อแต่
43เนาะ
เนาะ
ว่าเลขบนเขาสับเอาเท่านั้น
ค่ะ
เลขบนก็751นี่ซับเอาโลดเด้อพี่น้อง
สับเอาดิ
ซับเอาโลด
สับ
บ่ออกไกลดอกเลขออกอยู่นี่แหละแต่งวดที่ผ่านมาปูแล้วให้715บ่ปู
สี่สาม มันบ่ไปไกลดอกคันเลขเนี่ย
715 บาดนี้พี่น้อง ได้ยินเขาเจ้าก็ซื้อ75 78 558 5115เท่านั้นเขาเจ้าก็โชค
ซุ่มได้ก็ได้หลายอยู่นี่
ได้ หลายคนอยู่ว่าซั่นปูว่า
ได้ผู้ละ40,000 50,000ก็มีเด้อ แล้วก็บาทนี้ มันก็เป็นจังซั่นล่ะแต่ว่าบาทนี้นี่พระเบื้องปวงบาแล้วสิว่าโศกอยู่ว่า เราก็สิว่าเรานี่รู้จักฮอดชื่อมันหมดแล้วญาติแต่ว่าเขาว่าระบุว่าให้เป็นไทยก็พอแล้ว
อืม
ค่ะ
ค่ะ
บอกว่าขอน้ำเพียงน้ำพุ่มก็พอละ บอกที่เพิ่นขายดอกมันก็บ่ขายมันก็รู้อยู่ดอกเขตเฮา
ค่ะ
ว่าแต่ว่าเขตเฮารู้อันนี้เอาใส่เฮาก็รู้
จ้า
ก็เอาน้ำเหล้ามาแต่ว่าพวกอยู่นี่บ่ทันได้เอาแต่ว่าเอามาแต่มาอยู่ใหม่มันล่องตัวนึงไง
อืม
ไม่พันเว้าครับเพิ่นนี่ มัน
มันลงตัวหนึ่งที
ให้62ก็ออก61ก็เลยโอ้ยมันบ่ตรง
อืม
ญาติโยมเสียเงินมาเสีย
คันผู้จับทางได้ก็สิบ่ได้อยู่บ่ล่ะปู
ได้เป็นบางคนอยู่
ให้62ออก61ให้61ออก63 64เป็นสั้นบ่
ต่อไปสิเอานี่สัมผัสอยู่
ค่ะ
ผู้มีก็เก่งคือกันนี้แต่กี่คนคนกำลังมาเต็มวัดคนตัว แม่ดี
อืม
เรียกสามตัวคนให้ตรงเปี้ยคือกันนี้
นั่นอยู่ปูเป็นตานั่นอยู่
นี่ก็โคตรผู้มัน
ค่ะ
ตัวเพิ่นดีอยู่ดี
เพิ่ นก็ให้แม่นอยู่
แม่นตะกี้ก็คนลังมาสิหน่อยสมอง
ค่ะได้ยินข่าวอยู่ค่ะตะกี้
หลวงพ่อแวนมีประวัติคือกันนะ
เพิ่นได้เป็นแสน
ค่ะ
ก็เอาอยู่ให้สองเทีย มันบ่ถือมีแต่สิว ก็เลยพักไว้เลือดเอาน้ำยา
ปูมั่นใจครับเจ้าดอกมันปูแมันบ่ปูงวดนี่
มันใจอยู่ ที่สามเนี่ย
43
43อาจจะเป็นล่างเนาะบนก็เอาอยู่ตามนี่แหละเด้อพี่น้องปูแล้วก็มันอกมันใจอีหลีเด้นี่เลข ถึงสิบ่ตรงว่าที่ผ่านมาก็ยังมีผู้ถือนะครับ เอา
43เลขล่างเนาะ
ครับ สิเป็นล่างหรือสิเป็นบนพี่น้องกับพี่หน้าเอาเองปูแล้วก็ให้หน่อยๆเข่งๆมาทุกงวดแล้วครับ
น้อยๆ
อันสิพลาดก็พลาดแน่น้อยนึงคืองวดวังหันหลังงวดนี้คิดว่าสิบ่พลาดดอกเนาะปูเนาะ
คิดว่าสิบ่ผ่าน
บ่เขาดงบ่เขาบนกับเขาล่างละบาดนี่เอาขอบคุณปูหลายๆเด้อที่ให้แนวทางแก่ญาติแก่โยม ให้ญาติโยมมีโชคมีลาภ ในถอดก่อนปีใหม่เนาะปูเนาะ ครับให้พรนะปู
โซ่ โซ่ให้มัน เงินก็ไหลมาทองไหลมาคู่กันเด้อเงินกับทอง ให้ สมความมุ่งมั่นปรารถนาสมความปรากญาติโยมตามเด้อ หลวงพ่อก็ให้ไปนี่ละ ซื้อร่องเบิ้งพักกันซิมร่องเบิ้งมันจะเป็นยังไง
ครับ
ไปขึ้นลงเอาแตงเอาหันตัว
ครับ
เลขสามตัวก็มาแวงเอาแตงเอา เพิ่นก็ให้มั่งสั้นล่ะเจ้าที่เจ้าฐานเจ้าเทพเจ้าภูมิเพิ่นก็ได้
ครับ
43มันก็ล่องเบิ้ง แล้วก็มั่นใจอยู่ล่ะ43นี่
ค่ะ อาขีดเส้นใต้สีแดงจึ้งครึ่งนี่แหละ
เพราะว่าเสียงมันหลายเสียงไหมก็สิมั่นใจ
ตัวมันใจตัวเด่น
เห็นคือกันเนาะค่ะ
ค่ะ
เห็นคือกัน
เอากราบ
เทียกเด็กน้อยยังเห็นอีกแน่ก็สิว่า
โอ้
เรียก43งามแต่ว่าเด็กน้อย
เด็กน้อยไปเห็นน้ำไปเบิ่งน้ำมันบ่ค่ะ
เห็นโอ้ เด็กล่างเนื้อสิ
เอาขอบคุณปูหลายๆเด้อปูเด้อ กราบนมัสการครับปูครับ
ถ้ากันโศกกันมาถูกหวยด้วยเบื่อตัว
สาธุ
สาธุสาธ
สาธุสาธุ
สาธุสาธุุ
อยู่ทางไกลก็ได้ทางไกลก็ได้ให้โชคให้ลาภคือกันนั่นละ ไปปีใหม่
สาธุ